បាទយីមិនចេះទេ <laughs> ហើយព្រមមិញបានខ្លះឯសងម៉ៃលេតែទឹកខ្វៀលក្របីធ្លាក់បាត់មកបាទ <laughs> មែនអូនេះតាមកហើយនេះចង់បានតានេះមកប្រុសនេះនេះតាមកហើយនេះឃើញ <laughs> តាសមានឆៃទៅតាធ្វើយ៉ាងគេតា <laughs> បាទក៏សូមអរគុណทางเจ้าภาพบัตร ก็ทางพ่อกำนันรับเลือดสรเซสรบิสกับทางครบครุกเมียได้อ่อยกำลังจัดน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ก็សូមអរគុណច្រើនច្រើនបាទចុះនេះក៏មកប្រទេសน้ำผึ้งต่อเนาะ រណាមិនទាន់បានរឿងឆាប់ក្ររឿងលើឯម៉ាត់វេលាមុនណា ចុចចុចចុចតារឿងតារឿងទៅយេរឿងមកទៅ
ល្អហើយល្អណាស់ល្អហើយល្អណាស់
យ៉ា
ល្អណាស់ល្អណាស់ល្អហើយល្អណាស់ថាមិនមាននៅបានខ្លះល្អល្អជាងគេមិនថាខាងមុខខាងក្រោយណមើលជីងថាខាងមុខបាំងវៃខាងក្រោយណមើលជីងល្អល្អជាងគេស្រីនាងសុំតោបា យ៉ាងให้นะบางอย่างอย่างให้นะบางอย่างโอ้ยอยากให้บางอย่างถ้าอยากให้นะบางอย่างหาให้ยมพลางจะสีบังทมจึงเวียก็เตียงตึดถ้ามัดเวียก็เตียงยมจึงเวียก็เตียงตึดบางไว้มัดเวียก็เตียงยมจะสีนะบังทมอาน้อยมาเนียงแอ នាងម៉ែមើគីមានគ្នានៅកំប្លែងនាងម៉ែនៅមើគីក៏មានគ្នានៅកំប្លែងនាងអាណយម្នាក់ឯងនាងនឹងកំប្លែងនឹងរណាអ្នកមានបងអើយអ្នកណាមានអូរ៉ាអ្នកមានបងអើយថាអ្នកមានអូរ៉ាទៅមកពីណាស្រីនាងសុំចាប់ចង់នាងសុំណាចាប់ចង់ណាបងកុំយំណាកុំញែក នាងសុំចាប់ចង់បងកុំយំណាកុំយេងសុំមើលមកអោកមេងកាហ្វេកុំប៉ិនណា เชะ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 มาอีกแล้ว สาวแสนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เชะเชะเชะไอ้ยะเชะเชะ เชะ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  สงสารสองสิทธิ์บางไว้สงสารสองสิทธิ์ สงสารสองสิทธิ์บางไว้สงสารสองสิทธิ์สงสารแม่งปิดใส่เนียงมันนอดับดัลสงสารสำนักบางไว้สงสารนะสำนัลสงสารสำนักบางไว้สงสารนะสำนัลอันใหญ่น่าจรานกันพลิกมูนาบัดไกร ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ เสียงนี้เป็นเสียงจากท่านกำนัน ขอบคุณมากค่ะ อยากให้บางอย่างบางไปยังให้นะบางอย่าง อยากให้บางอย่างถ้ายังให้นะบางอย่างถ้าเธอยุ่มทางจากสีนะบังคง แม่เอ้ยมอง จึงเวียก็เตียงเต็บมัดเวียก็เตียงยุ่มจึงเวียก็เตียงเต็บเอามัดเวียนูก็เตียงยุ่มยังจักสีนะบังทงอาน้อยน้ำมันเอกเอ មកវើយបងប្អូនវើយមកបងយើង អស់នាងម៉ែមើលទៅគេគេក៏មានគ្នានៅកំប្លែងអស់នាងម៉ែមើលទៅគេគេក៏មានគ្នាកំប្លែងនាងអាน้อยម្នាក់ឯងបដិញកំប្លែងនឹងអ្នកឯណាขอบคุณพี่กำนันนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาเด็กๆรับรางวัลจากคุณพี่กำนันก่อน ขอบคุณค่ะ เอามารับรางวัลก่อนนะลูกนะ เป็นทุนการศึกษา นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้รางวัลเยอะแล้ว เนี่ยบางเอ้ยอ๋อเนี่ยเมียนาตูสแน่เนี่ยเมียนาบางเอ้ยถ้าเนี่ยเมียนาตูสแน่ ตูไอ้เจียงกีสแน่ไอ้นามาอาไมสแน่ไอ้เนียงกึดสแน่ไอ้นอเนียงสดายสแน่ไอ้เนียงกึดสแน่ไอ้นอเนียงสดายสแน่ไอ้มะไมไอ้เนียงสดายกราย แม่เอ้ยมอ นออนัดบังยุทธนาเตอมือบางโอนโนจุ่มเจรงเกลียวกรุนอ สักนักไอ้หายถ้าอุ้มให้น้าบางอุ้มสนักนักไอ้หายถ้าอุ้มให้น้าบางอุ้มกันลักเจริญจุ่มปันขมมนาอยู่อัปกา สงสารนะสงสิทธิ์สงอาสานะสงสิทธิ์ สงสารสงนะสิทธิ์บางใบสงสารนะสงสิทธิ์สงสารเมนปิดอ่อนเนียงมันนาดับดา นี่บางเอ้ยเนี่ยนะบางตู้ยทะเลนี่นะบางเอ้ยเนี่ยงบางนะตู้ยเสน่ห์ตู้ยโอยเจียงกีเนียงสมนะจับจอ เจ๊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 ชา นี่นะบางเอ้ยเนี่ยงบางตู้ยละอ นี่นะบางเอ้ยเนี่ยบางนะตู้ยละอบางจิเสสาเดรือปรือปน หรือเต้ารือมาเทวดาลุปราจน หรือเต้ารือมาเทวดาลุปราจนบังดารือปรือปนมันไตรนอแดลกี แต่คิดอังกุยคิดบังไว้เน่งจังนอแต่จีแต่คิดอังกุยคิดบังไว้เน่งจังนอแต่จีหมอไอ้นกรอกีชนำนานอนึงบา ตูทมน้ำบางเวยตูทมจังว่าคานตูทมน้ำบางเวยตูทมจังว่าคานบังอประมาณบางดารือปรือคน หรือเต้ารือหมอเทวดาลุปราจน หรือเต้ารือหมอเทวดาลุปราจนหรือปีสรอสราสรอทวนลวนมาบางมันบานกี มาแล้วทางเจ้าภาพนะคะ ท่านมามอบรางวัลให้กับนักดนตรีนะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่พี่กำนันให้กำลังใจศิลปินนะคะ ศิลปินภาคภูมิใจมากที่ผู้นำชุมชนให้ความรักความเมตตา ขอบคุณคุณพี่จังเรียกว่าเจ้าภาพนะคะที่ยิ่งใหญ่และให้ความรักความเมตตากับนักดนตรีขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยุทธนาค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะจริงๆจริงๆอยากจะเห็นพี่ยุทธนาคุย พูดคุยเหมือนพี่กำนันเมื่อสักครู่นี้นะคะไหนๆท่านขึ้นมามอบรางวัลแล้วพี่กำนันนี้ไม่ได้มอบรางวัลด้านบนเวทีนะแต่คุยอยู่ด้านหน้าเวทีตอนนี้อยากให้พี่ยุทธนาแสดงความรู้สึกนะคะเพราะว่าน้ำผึ้งเองก็ยิ้ม มองเพราะว่าไม่เคยเห็นภาพผู้นำชุมชนได้มาพาลูกบ้านสนุกสนานอย่างนี้ นี่คือครั้งแรกของชีวิตจริงๆเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นศิลปินมา 30-40 กว่าปีเนี่ยนะคะเพิ่งเห็นกำนันท่านนี้ คิดว่าท่านคงจะยิ่งยวดขึ้นไปในอนาคต ขอเสียงปรบมือให้กับท่านกำนันเราด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้คุณพี่ยุทธนาได้แสดงความรู้สึกนี้กับพี่กำนันด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็ ดี ก็คุณพี่กำนันนะครับที่ไม่มีเสียงแล้วนะครับแค่นี้แหละ
อยากให้ท่านได้ยินเสียงอย่างนี้จริงๆแม่บ้านก็อยากให้ได้ยินเสียงนี้เพราะเสียงนี้ หายากนะคะที่จะขึ้นกว่าจะกลั่นออกมาเป็นเสียงเนี่ยนะคะต้องตะเบงต้องเบ่งเพราะใช้พลังปอดแสดงว่าความรักนะคะที่ ทำให้กลั่นออกมานะคะซึ่งออกเป็นเสียงแสดงให้พี่กำนันได้รับทราบคุณพี่คะขอชื่นชมค่ะขอบคุณพี่ยุทธนานะคะ ครับผม ครั้งแรกในชีวิตจริงๆใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ยุทธนาขอบคุณมากนะคะขอบคุณแล้วภูมิใจแทนแม่บ้านด้วยนะคะน้ำผึ้งก็ไปแอบดูข้างในบริษัทของเรานะคะเป็นโรงงานที่โอมีความภาคภูมิใจที่สุดเลยและชื่อเสียงนี่คงจะดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวล่ะนะคะ ก็ ยังไงก็แล้วแต่เอาแม่มือกำนันอ่อยยมพอ <laughs> แม่อ้อยมือ กระหม่อมโสดโสดก็มือกัดยัวตุพองนะคะ ขอบคุณมากนะคะนี่คือผู้นำนะคะถ้าพูดภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าผู้นำติดดินนะคะหายากมากนะคะนี่แหละถ้าสุดยอดก็คือการเป็นกันเองนั่นเองนะเข้าถึงนะคะแต่บ้าน